Hello เด็กๆ วันนี้นะคะครูสาจะสอนเรื่อง Past Simple Tense ที่เป็น negative หรือเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธคืออะไรคะเด็กๆ มันก็คือการที่เราบอกว่าไม่ ยกตัวอย่างเช่น ฉันกินข้าวทุกวัน ปฏิเสธก็คือ ฉันไม่ได้กินข้าวทุกวัน หรือเมื่อคืนเขานอนดึก แต่ประโยคปฏิเสธบอกว่า เมื่อคืนเขาไม่ได้นอนดึกค่ะ ค่ะ ในประโยคปฏิเสธที่เป็นอดีตนะคะ เราจะใช้คำว่า didn't หรือคำที่เต็มๆก็คือ did not นั่นเอง ซึ่งแปลว่าไม่ คำพวกนี้จะอยู่หน้ากริยา อย่างเช่น ไม่กิน ไม่ร้องไห้ ไม่เต้นรำ ไม่ร้องเพลง เห็นไหมคะ ไม่อยู่ข้างหน้าการกระทำค่ะ ครูสาขออธิบายอย่างช้าๆ ชัดๆ นะคะ เด็กๆ จะได้ไม่งง คำว่า did not เนี่ย จะอยู่หลังประธาน ก็คือหลังฉัน หลังเธอ หลังเขาผู้ชาย เขาผู้หญิง อย่างเช่น ฉันไม่ เธอไม่ เราไม่ เห็นไหมคะ หลังประธาน แต่มันจะอยู่ข้างหน้ากริยา อย่างเช่น ฉันไม่กระโดด เขาไม่กิน เห็นไหมคะ หลังประธานแต่หน้าการกระทำ มันอยู่ตรงกลางนะคะ เรามาดูภาพกันดีกว่า เดี๋ยวจะมองไม่เห็นภาพ ครูสาเลยเอาภาพมาให้ดู ขออนุญาตใช้ภาพเก่าๆนะคะเด็กๆ เพราะว่ามันสืบเนื่องมาจากประโยคอดีตคือ Past Simple Tense ครูสาเลยเอาภาพเก่าๆมาให้เด็กๆดู เพราะว่ามันคือการเรียนที่ต่อเนื่องนะคะ แต่เราจะใช้ didn't แทรกตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น My little brother washed his hands yesterday. คำว่า washed เป็นอดีตใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่า my little brother เป็นประธานค่ะ เป็นคนที่จะกระทำ เราจะใส่ didn't หลังประธานนะคะ เราต้องมาฝึกดูก่อนว่าอะไรคือประธาน อะไรคือกริยา เราต้องแยกให้เป็นก่อน ประธานก็คือคนที่ทำนะคะ My little brother เป็นประธาน การกระทำหรือกริยาก็คือ washed คือการล้างมือ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแยกออกแล้ว เราจะได้รู้ว่าเราต้องใส่ did not ตรงกลางระหว่างประธานกับกริยานะคะเด็กๆ ครูสาก็แยกให้เลย เอาประธานแยกกับกริยาที่เป็นตัวสีฟ้า ระหว่างกลางจะเป็นช่องว่างนะคะ เราจะเอา did not ใส่ตรงกลางช่องว่างเผอิญลูกศรครูสาชี้ผิดไปหน่อยค่ะ ต้องขอโทษนะคะ นี่ไง เอา didn't ใส่เข้าไประหว่างกลางนะคะ ระหว่างประธานและกริยา แต่คำว่า wash เราต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น wash ช่องหนึ่งเหมือนเดิม ที่ไม่ต้องไปใส่ ed ที่ไม่ต้องไปแปรรูป เราต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าการเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธในอดีตไม่ต้องเติม es ไม่มี s ไม่ต้องแบ่งว่าเป็น he she it แล้ว เราใส่ wash อย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องไปใส่อะไรเลยแวบมาแล้วค่ะประโยคที่สมบูรณ์ My little brother didn't wash his hands yesterday. น้องชายของฉันไม่ได้ล้างมือเมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ ตรงสีเขียวเข้มมาค่ะ didn't wash wash ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นช่องหนึ่งนะคะเด็กๆน่าจะจับประเด็นได้แล้ว หวังว่าเด็กๆน่าจะทำได้นะคะ นั้นเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ครูจะไม่อธิบายแล้วเพราะว่าจำหลักได้แล้วใช่ไหมคะ Anne drew picture yesterday afternoon. แอนวาดรูปเมื่อวานนี้ตอนบ่าย คราวนี้เราต้องมาแยกว่าอันไหนคือประธานและอันไหนคือกิริยานะคะ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ นี่ไงครูสาแยกให้ดูแล้ว แอนเป็นประธาน drew เป็นกิริยาคือการวาด เพราะฉะนั้นเราจับประธานกับกิริยาแยกกัน และเราจะเติมอะไรตรงกลางคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เติมคำว่า didn't หรือแปลว่าไม่นั่นเอง แอนไม่ได้วาดภาพ เรามาดูเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใส่ didn't ลงไปตรงกลาง เอ๊แต่ขาดอะไรคะเด็กๆ เราต้องเปลี่ยนอะไรคะ ค่ะ เราต้องเปลี่ยนกริยา drew เป็นช่องหนึ่งค่ะ drew ช่องหนึ่งก็คือ draw เห็นไหมคะ ตัวลูกศรชี้ข้างล่าง เราเอา draw ไปแทนที่เลยนะคะเด็กๆ ข้อต่อไป My grandma sang many songs yesterday. พอจะจับประเด็นได้ไหมคะ เราต้องทำอะไรก่อนคะเด็กๆ แยกประธานกับแยกกิริยา อะไรคือประธานคะ และอะไรคือกิริยาคะเด็กๆ ลองคิดซิคิดซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ค่ะ My grandma ก็คือประธาน ส่วน sang ก็คือกริยานะคะ เด็กๆถูกใช่ไหมล่ะ เห็นไหม ไม่ยากเลย แล้วเราก็จับแยกกัน อะไรใส่ตรงกลางคะเด็กๆ ดูลูกศรสิคะ ค่ะ เราจะเอา did ใส่นะคะ หลังประธานและหน้ากริยาค่ะ เมื่อใส่ didn't แล้ว เราจะต้องทำอะไรกับ sang คะ เห็นใช่ไหมเอ่ย เปลี่ยนเป็นช่องหนึ่งก็คือเป็น sing ถึงแม้ว่า grandmother จะเป็น she แต่เราไม่ต้องไปเติม s นะคะ เพราะว่ากฎของปฏิเสธคือไม่ต้องไปทำอะไรกับกริยาเลยค่ะ Time time คราวนี้ก็จบแบบสมบูรณ์แบบเป็น My grandma didn't sing many songs yesterday. คุณยายของฉันไม่ได้ร้องเพลงเยอะมากมายเลยเมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ ประโยคปฏิเสธง่ายไหมคะเด็กๆ ครูสาขอให้ตัวอย่างอีกสองข้อนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้จำกฎของมันได้ว่าเปลี่ยนยังไงค่ะ ข้อที่ 4 บอกว่า She shopped yesterday. เขาผู้หญิงไปช็อปเมื่อวานนี้ อ่ะ เราจะต้องแยกอะไรคะ อันไหนประธาน อันไหนกริยาเอ่ย ค่ะ นักเรียนพูดถูก เดาถูก she ก็คือประธานตัวสีเขียวนะคะ ส่วนสีฟ้าที่คุณครูสาเน้นไว้ มันก็คือกริยาค่ะ เด็กๆแยกถูกแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ จับแยกกันเหมือนเดิม และเอาอะไรใส่ตรงกลางคะ ก็คือคำว่าไม่หรือ didn't นั่นเอง และสิ่งที่ครูสากลัวเด็กๆผิดมากที่สุดเลย เมื่อใส่ didn't ลงไปแล้ว กริยาช่องสองอย่าลืมนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นช่องหนึ่งเลย ส่วนใหญ่เด็กๆจะชอบลืมเปลี่ยนกริยาช่องนี้แหละ ดังนั้นก็จะกลายเป็น She didn't shop yesterday. เขาผู้หญิงไม่ได้ไปช้อปปิ้งเมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว เด็กๆน่าจะทำได้นะคะข้อสุดท้ายแล้ว ป๊าบ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ They swam in the sea last week. พวกเขาว่ายน้ำในทะเลอาทิตย์ที่แล้ว เราจะเปลี่ยนเป็นพวกเขาไม่ได้ว่ายน้ำในทะเลอาทิตย์ที่แล้ว เด็กๆจำกฎได้ไหมคะ ลองคิดสิ เหมือนเดิมเราต้องแยกประธานกับกริยาก่อนว่าอะไรคือประธานอะไรคือกริยานะคะ They เป็นประธานและ swam คือกริยาค่ะ และเราก็ใส่ didn't ตัวสีเหลืองนะคะ ตรงกลางค่ะ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียว เอ๊ะแต่เราต้องทำอะไรต่อคะ ไม่ใช่ว่ามี didn't แล้วก็จบไป ไม่ใช่ใส่ว่าไม่แล้วจบไป เราต้องเปลี่ยนอะไรสิ่งที่เด็กๆจะชอบลืมมากที่สุด เปลี่ยนกริยา swam เป็นอะไรคะ ใช่แล้ว เปลี่ยน swam เป็น swim ค่ะ แวบนี่ไงคะ เป็น swim นะคะ เป็นช่องหนึ่งค่ะ นี่ไง เป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบแล้ว They didn't swim in the sea last week. เขาไม่ได้ว่ายน้ำเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ง่ายไหมคะเด็กๆ ครูสายกตัวอย่างมาตั้ง5ข้อแล้วนะ คราวนี้เด็กๆต้องทำเองบ้างละ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าจะทำยังไง ทำเองแล้วนะ ฮูเร่ครูสาเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่นอนนะคะ ครูสาเชียร์เชียร์เชียร์ทำให้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเย็นนี้นะคะ โชคดีค่ะ Good luck.